วันนี้พวกเราตัวแทนจากชั้นป .6/1 นะคะ จะมาดำเนินงานเรื่องจรวดค่ะ
ค่ะ ขอเชิญตัวแทนจรวดด้วยค่ะ สี่กลุ่มค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กชายจุลนนท์โลกแคว้นชื่อเล่นชื่อจุนครับ มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่6/1ครับ
ชื่อเด็กชายคณนกรศรีสุริยชัย ชื่อเล่นชื่อไตตันมาจากชั้นประถมศึกษาปีที่6/1ครับ
ชื่อเด็กชายธนดลอุทนีชื่อเล่นชื่อออก้าครับ มาจากชั้นป .6/1 ครับ ชื่อเด็กชายวรวิทย์องดีครับ มาจากชั้นป .6/1 ชื่อเล่นฮอนครับ
ชื่อเด็กชายรณพีเดชประโคนมาจากชั้นป .6/1 ชื่อเล่นย้อนครับ
ชื่อเด็กชายกิติภาพบุญปัญญา มาจากชั้นป .6/1 ชื่อเล่นเฟสครับ
ชื่อเด็กหญิงนิชาพัฒน์บุรัตนศิรินชื่อเล่นชื่อนิชามาจากชั้นป .6/1 ครับ
ชื่อเด็กหญิงพิชยาวันพนิชชื่อเล่นชื่อปิ้นมาจากป .6/1 ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงโชติดาลิเคมาจากชั้นประถมศึกษา6/3P ชื่อเล่นเฟชชี่ค่ะ
ค่ะโชว์จรวดหน่อยค่ะ จรวดชื่อว่าอะไรคะ
ครีมค่ะ
จรวดชื่อว่าอะไรคะ
Prototype 2ครับ
ทำไมถึงชื่อนี้คะ
ว่ามันเป็นตัวที่สองที่ผมสร้างครับ
จรวดชื่ออะไรคะ
ชื่อ F16 ครับ
ทำไมถึงชื่อนี้คะ
จะเอาไปยิงเขมรครับ จรวดชื่อ BM21 ปูนเขมรครับ
จรวดชื่ออะไรคะ
จรวดกล้วยกล้วย
ทำไมชื่อนี้คะ
เพราะว่ามันแบบมีรูปทรงเหมือนกล้วย
โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเค ทีนี้เรามา เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยนะคะ ใครกลุ่มแรกคะ เพื่อให้จรวดยิงสูงแล้วก็แล้วแต่ว่าจะยิงต่ำยิงสูงแล้วแต่คนทำเลยค่ะ
และไกลที่สุดด้วยค่ะ
ใครไกลที่สุด จรวดนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ
3 2 1
เก็บไว้ก่อนค่ะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้นะคะ โอเคค่ะ กลุ่มต่อไปค่ะ
เดี๋ยวจะให้สัญญาณนะคะ 3 2 1กลุ่มถัดไปเลยค่ะ
3 2 1
กลุ่มถัดไปเลยนะคะ
3 2 1
เก็บไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งหยิบนะคะ
หมดหรือยังคะ เอา 3 2 1 รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะ
ทำนานไหมคะจรวด
ไม่นานค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกภูมิใจครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยว